Morning ค่ะทุกคนแป้งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าวันนี้แป้งจะพาทุกคนไปดูว่าชีวิตนักศึกษาฝึกงานที่บริษัท Bitnance วันหนึ่งแป้งทำอะไรบ้าง เช่นเดินทางยังไง ทำงานเกี่ยวกับอะไร บรรยากาศที่ทำงานเป็นยังไง ตอนนี้ขอไปอาบน้ำเตรียมตัวก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ มาแล้วค่ะ คือตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปแป้งก็จะถ่ายให้ทุกคนดูว่าการเดินทางของแป้งตั้งแต่ที่บ้านเลยเนี่ยไปถึงที่บริษัทเนี่ยแป้งเดินทางด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ทำไมแป้งถึงตื่นตั้งแต่ตีห้า มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ เริ่มเดินทางกันก่อนเลย ไป การเดินทางของเราก็จะเริ่มต้นที่พ่อไปส่งที่ บี ที เอส จ้า จะมีคนหนึ่งที่จะไปส่งเราทุกวัน จ้าเอ๋ ไปส่งทุกวันเลย มารับด้วย แล้วตอนนี้เราก็ถึง บี ที เอส แล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บี ที เอส เอราวัณ แล้วเราก็จะนั่ง บี ที เอส ไปลงเอกมัย แล้วเราก็จะต่อแก๊ปไป ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน แล้วต่อไปจาก บี ที เอส เอกมัย แป้งก็จะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปลงบริษัทเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะถึงบริษัทแป้งจะพาแวะซื้อข้าวเช้าที่อร่อยที่สุด แป้งกินทุกวัน แล้วอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวแป้งจะพาไปดู ไปแว้นกันครับน้อนๆ ใส่หมวกด้วยนะครับ ใส่หมวกแล้วตุ้ยมากเลยอะ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ คือร้านเด็ดที่แป้งบอก เอาเนื้อสามข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ ร้านนี้อร่อยที่สุดจ้า ถึงแล้วจ้า แต่เดี๋ยวแป้งจะพาไปทัวร์บริษัทว่า ในบริษัทมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตึกใหญ่นะคะ ตึกที่แป้งทำงานอยู่ส่วน อันนี้ก็จะเป็นตึกเล็ก เหนื่อยมากเลยนะกว่าจะถึงอะ สังเกตได้จากทรงผม ตรงๆว่าแก๊ปวินเอกมัยขับรถได้ใจได้ใจ ค่ะพอเราเดินเข้ามาก็โซนนั่งเล่น ใครที่เบื่อห้องทำงานก็สามารถมานั่งทำงานตรงนี้ได้ ก็จะมีสเปซให้ทำตรงนี้ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำนะคะว่าถ้าใครเอาแก้วมาก็ มาให้พี่ที่บาร์น้ำชงได้เลย ก็จะมีพวกกาแฟพวกโกโก้ พวกอะไรอย่างนี้ด้วย ต้องสแกนหน้าก่อนเข้านะ ขอบคุณ ทุกคนดูระบบเปิดไฟ ทัชสกรีนเทปะล่ะ และนี่คือโต๊ะทำงานของเราเอง คือห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แป้งนั่งทำงานรวมกับฝ่ายพี่กราฟิกนะคะ แล้วก็ส่วนตรงโต๊ะนู้นตรงกระเป๋าแป้งที่แป้งนั่งก็จะเป็นฝ่ายต่างประเทศ เอาจริงๆนะในห้องเนี้ย เวลานั่งทำงานไม่ต้องเดินออกไปไหนเลยอะ มีทั้งตู้เย็น มีทั้งไมโครเวฟ นี่ตู้กดน้ำ เติมน้ำฟรี ตลอดทั้งวัน นี่ อันนี้คือโน้ตบุ๊กของเรา คือที่ Bitnance เขาให้โน้ตบุ๊กสำหรับนักศึกษาฝึกงานด้วยนะคะ แล้วก็จะทำงานได้สะดวกมากเลย แป้ง แป้งเรียนมศวมาค่ะ แป้งเรียนคณะมนุษยศาสตร์เป็นเอกภาษาเพื่ออาชีพ ก็จะเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เพราะว่าเอกนี้เป็นเอกอินเตอร์ด้วย แล้วที่ทำงานบริษัทนี้แป้งก็ทำงานเกี่ยวกับการแปลข่าว จะเป็นข่าวเกี่ยวกับข่าวคริปโตเคอเรนซี ข่าวการลงทุน ข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีประจำวัน ข่าวเด็ดๆประจำวันที่พี่หัวหน้าก็จะ assign ข่าวมาให้แป้ง แล้วก็ให้แป้งแปลข่าวในวันนั้นค่ะ ส่วนข่าวที่แป้งแปลเนี่ยก็จะเอาไปลงที่เว็บไซต์ของบริษัทด้วย ซึ่งถ้าใครอยากจะอ่านข่าวที่แป้งแปลก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์บริษัท แล้วก็อ่านข่าวสารประจำวันได้นะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนแล้วก็ มาทำงานกัน เหนือสิ่งอื่นใดขออวดไก่ย่างหน่อยจ้า มาแล้ว พี่ลีโอแนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเอาน้ำกันจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนขนม ที่เราจะมาหยิบทุกวัน ค่ะ สิ่งที่แป้งได้รับจากการเข้ามาฝึกงานที่บริษัท Bitnance นะคะ อย่างแรกเลยก็คือแป้งได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม แป้งจะมีความรับผิดชอบกับการทำงานขนาดนี้ หรือว่าแป้งจะมีความขยันในการตื่นตีห้าทุกวันเพื่อมาทำงานให้ทันแปดโมงเช้า อย่างที่สองเลยก็คือแป้งได้รับประสบการณ์การทำงานที่เต็มที่มากๆเลยค่ะจากที่นี่ แป้งมีความรู้สึกว่าเหมือนแป้งเข้ามาในฐานะพนักงานคนหนึ่ง แป้งจำได้เลยว่าวันแรกเลยที่แป้งได้เข้ามาฝึกงานที่นี่ แป้งก็ได้เข้ามานั่งประชุมกับพวกพี่ๆในแผนก ได้เรียนรู้ระบบการทำงานทั้งหมดของบริษัท พวกพี่ๆก็เห็นแป้งเป็นพนักงานคนหนึ่งเหมือนกันที่สามารถให้แป้งแสดงความคิดเห็นออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องงานได้ แล้วก็บางครั้งก็นำความคิดเห็นของแป้งไปใช้ด้วย เหมือนว่าพวกพี่ๆปูพื้นฐานในการทำงานให้แป้งมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบเป็นทีม การคิด การตัดสินใจ การออกความคิดเห็นอะไรหลายๆอย่าง ก่อนหน้านี้ที่แป้งจะมาฝึกงานที่เนี่ยค่ะ แป้งเป็นคนขี้กลัวมาก กลัวการได้เรียนรู้ใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ คือกลัวไปก่อนแล้วอะค่ะ มันก็เลยทำให้แป้งรู้สึกว่า เอ๊ะ ลองก่อน อย่าไปคิดกลัว อย่าไปคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ ถ้ามันไม่ดีมันก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นก็แค่นั้นเอง What doesn't kill us make us stronger อะไรที่มันฆ่าเราไม่ตายเนี่ย มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ แป้งอยากบอกความรู้สึกที่มีต่อพี่ๆในบริษัท Bitnance ค่ะ อย่างแรกเลยคือแป้งขอขอบคุณพี่จากฝ่ายต่างประเทศก่อนเลยค่ะ พี่เมย์ พี่ลีโอ พี่เอ พี่เอิร์ธ ขอขอบคุณพี่เมย์นะคะ ที่คอยถามไถ่ความรู้สึกแป้งตลอด แป้งฝึกงานเป็นยังไงบ้าง แป้งติดปัญหาอะไรตรงไหนไหม มีอะไรอยากบอกพี่เมย์ไหม พี่เมย์ทำให้แป้งรู้สึกว่าพี่เมย์แคร์ความรู้สึกแป้งมากๆ แล้วก็ใส่ใจแป้งมากๆเลยค่ะ แป้งขอบคุณพี่เมย์มากๆนะคะ
ดีใจที่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ตลอดระยะเวลา สาม เดือน หวังว่าที่ Bitnance จะได้ให้ประสบการณ์ที่ดีกับน้องแป้งนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะไปทำงานในสายงานไหน หรือจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ขอให้สิ่งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้ามากๆค่ะ
แล้วก็อีกสามคน พี่ดีโอ พี่เอ พี่เอิร์ธ พี่ๆสามคนนี้จะเป็นคนที่นั่งทำงานกับแป้งมาตลอดสามเดือนเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่คอยตรวจงานให้แป้ง สอนงานแป้งมาตลอด แป้งขอบคุณพี่ๆมากนะคะ แล้วก็แป้งอยากจะบอกพี่ๆว่าพี่ๆเป็นความสบายใจของแป้งในการฝึกงานครั้งนี้เลยค่ะ พี่ๆเป็นหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้การทำงานของแป้ง ในครั้งนี้มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
จริงๆแล้วดีใจมากที่แป้งได้เข้ามาทำงานด้วย เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานมากขึ้นทำให้แบบคลายความเหงาหรือว่าความกังวลอะไรไปได้เยอะ
ขอบคุณน้องแป้งนะครับที่มาฝึกงานกับที่ Bitnance นะครับ ขอให้แป้งโชคดีในเส้นทางชีวิตต่อต่อไป
ก็จริงๆแล้วน้องเป็นคนที่ทำให้ผมได้เข้ามาทำงานที่นี่ครับ ซึ่งก็ก็อยากขอบคุณ <laughs> จริงๆ แล้วก็หลังจากที่ได้มาทำงานด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างสูงครับผมก็ขอให้โชคดีนะ
พี่ๆจากฝ่ายอื่นที่แป้งอยากจะขอบคุณนะคะ ก็คือมีพี่เจี๊ยบ พี่เล็ก พี่มี่ พี่ก๊อต พวกพี่ๆทีม director นะคะ ที่คอยตรวจงานให้แป้ง อยากจะขอบคุณพี่ๆทีมฝ่ายกราฟิกนะคะ พี่ๆเป็นเสียงหัวเราะให้แป้งมากๆเลย พี่ๆทำให้บรรยากาศในการทำงานของแป้งมันไม่เงียบเหงาเลย เวลาพี่ๆคุยตลกตลกกันปล่อยมุกใส่กันแป้งก็จะมีแอบขำอยู่คนเดียวบ้าง แล้วก็มีพี่ฟ้า พี่ฟ้าทำให้แป้งรู้สึกว่าแป้งมีเหมือนมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงที่คอยเมาส์คอยคุยกัน เพราะว่าคนอื่นๆก็จะเป็นผู้ชายไปหมดแล้ว แป้งอยากบอกว่าการฝึกงานที่เนี่ยแป้งมีความสุขมากๆเลยค่ะ แป้งไม่เคยคิดว่าแป้งจะมีความสุขกับการฝึกงานได้ขนาดนี้ ขอบคุณพี่ๆมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โชคดีค่ะน้องแป้ง
ตัวตึงหลังห้อง
ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
มีความสุขมากๆนะครับ
พบกันเร็วๆนี้นะครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้โชคดีนะครับยินดีด้วยครับ